ชีวิตสามฤดูสวัสดีครับ วันนี้มาพามาเที่ยวน้ำตกครับ นี่ครับ ให้เดาว่าที่นี่คือน้ำตกอะไรนะครับ นี่ครับ มีทั้งน้ำตกแล้วก็ฝนตกนะครับ นี่นี่ครับ นี่คือน้ำตกภูซางนะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูซางพะเยาครับ ทางขึ้นไปภูชี้ฟ้าได้นะครับ ทางนี้ครับ น้ำตกภูซางนะครับ เป็นน้ำตกอุ่นนะครับ ก็คือมาแช่อุ่นๆอะไรอย่างนี้ก็สบายเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงนี้น้ำยังไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ดีนะครับ จะได้อุ่น นี้มาปลอดโปร่งโล่งคนครับ อ่า มีนักท่องเที่ยวบางส่วน อันนี้อยู่ติดถนนเลยครับ ไม่ต้องเดินไกลเนี่ยครับ มีร้านรวงห้องน้ำร้านส้มตำครับ นี่